Hello students, how are you? This is the fourth lesson for you. สวัสดีค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนครั้งที่สี่แล้วนะคะ ขอทบทวนบทเรียนครั้งที่สามก่อนนะคะ I ให้เสียง อินะคะ คำแรกออกเสียงตามด้วยนะคะ in in win win wind wind sing sing sit sit in win sit sing wind ค่ะดูนะคะคำไหนตรงกับภาพจำได้ไหมเอ่ย in ไม่ใช่นะคะ win sing sit wind นี่แปลว่าลมนั่นเองนะคะ นี่เราลองมาฝึกลิ้นกันดูนะคะ คุณครูแบ่งประโยคนี้เป็นสี่ช่วงด้วยกันนะคะ ช่วงแรก I ช่วงที่สอง sit and sing ช่วงที่สาม in ช่วงที่สี่ the sun นะคะ I sit and sing in the sun. I sit and sing in the sun นะคะ ฉันนั่งแล้วก็ร้องเพลงใต้แสง คงไม่ใช่แสงจันทร์นะคะ sun แสงอะไรคะ แสงแดดหรือแสงอาทิตย์นั่นเองค่ะ นี่ขอทวงถามชื่อเรื่องเมื่อครั้งที่แล้ว ลองดูว่าจะเหมือนของครูไหมคะ ถ้าเป็นครั้งที่สามคุณครูจะตั้งชื่อเรื่องง่ายๆว่า ซานตาคลอสผู้อารี หรือว่าซานตาคลอสผู้ใจดีก็ได้ค่ะ เด็กๆตั้งชื่อคล้ายของครูไหมคะ ลองส่งคำตอบให้ครูดูหน่อยนะคะ อยากเห็นจังเลย นี้เราก็มาดูเสียงที่สี่กันค่ะ วันนี้จะเสียงอะไรเอ่ย O นะคะ O ให้เสียงออกค่ะ O ให้เสียงออกนะคะ มีคำศัพท์อะไรบ้าง O ให้เสียงออกนะคะ O ให้เสียงออกค่ะ Frog frog ออกเสียงตามเลยนะคะ frog shop shop rock rock not not clock clock คำอะไรเอ่ย คำไหนดีคะ ตรงกับรูปภาพ น่าจะคุ้นๆเนาะ shop ไม่ได้แล้ว rock ไม่ใช่ not clock นั่นก็คือคำว่า flock นั่นเองค่ะ ลองดูเนื้อเรื่องกันว่าจะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรดี A flock goes to the shop. A flock goes to the shop. เจ้ากบก็ไปที่ร้านค้า The shop is on the rock. The shop is on the rock นะคะ ร้านค้านั้นอยู่บนเนินเขานะคะ มันก็บ่นว่า I'm hungry. I'm hungry นะคะอ่า ตอนนี้ a flock is at the shop. A flock is at the shop นะคะ เจ้ากบก็มาถึงร้านแล้ว The clock says five o'clock. The clock says five o'clock. นาฬิกาก็บอกเวลาห้าโมงนะคะห้าโมง ดูเข็มนะคะ ใช่ไหมเอ่ย The shop is closed. The shop is closed. ร้านเนี่ยมันปิดแล้วอะค่ะ ดูหน้าดูตาเจ้ากบนะคะ ลองเดาดูซิว่าจะแต่งเนื้อเรื่องบทนี้ว่าอะไรดีนะคะ เนื้อเรื่องเป็นอย่างไร ถ้ายังจำไม่ได้ก็กลับไปดูทบทวนหลายๆรอบได้นะคะ ก็หวังว่า พวกเราจะได้ฝึกฝนกันมากขึ้นนะคะคำศัพท์มีเยอะทีเดียว ลองจำนะคะ วันนี้ได้คำศัพท์เพิ่มกี่ตัว ฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ คุณครูไปช้าๆ ไม่รีบ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทบทวนแล้วก็ออกเสียงบ่อยๆ ที่สำคัญคือฝึกคิด ฝึกคิดว่าเรื่องนี้น่าจะแต่งชื่อเรื่องว่าอะไร เราหัดฝึกคิดบ่อยๆ แล้วเราจะเก่งขึ้นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ Goodbye ค่ะ